แวะแวะใส่เสื้อผ้า
อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน
เคาะหัวมันดิ
มันทำร้ายกันรู้ไหม
แม่เดี๋ยวหนูไปเอาลำโพงแม่
วัน เออ เอามาเปิด เมื่อคืน
ถ้าเปิดไอ้นี่มันต้องเปิด YouTube ไงมันดูไม่ได้ มันดูโทรศัพท์
คืน วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สักช่องเลยหนูอะ ก็กลางวันก็ไม่ได้ไลฟ์เครื่องนี้ทิ้งไว้ เพราะว่ามันช่วงนี้มันเก็บชั่วโมงมันก็ต้องทำหน่อย กำลังจะทานค่ะ ทานกับอะไรเอ่ย หนูก็เลยอ่ะขึ้นไลฟ์หน่อย เนี่ยเห็นไหมพอหนูไม่ได้ ไม่เล่นไม่ได้เล่นฮูลาฮูปสองสามวันแล้วหนูก็ขี้เกียจ
ปวดไม่
แล้วหนูเอาให้ดูดูใส่ชุด หนูซื้อตัวละยี่สิบห้าบาท ข้าวต้มไข่เค็ม ยี่สิบห้าบาท อุ้ยทำไมมองในนี้ดูหุ่นดีดี ดูผอม
แสดงว่าเป็น
แต่ชุดสวยนะ แม่ใส่สวย
มองในไม้แขวนเสื้อไม่สวยแต่พอเอามาใส่
โอ้แต่ชุดนี้มันมันดูแม่ใส่แล้วดูผอมจริงๆนะ
ดูผอมไปเลยจริงๆผอม ผอม
มันเป็นที่ชุดด้วยเนาะ
อุ๊ย ดูผอม เห็นตัวเอง
อุ้ยนี่ตัวเบลอเลย เป็นไง ยี่สิบห้าบาท ใส่แล้วดูผอมเลยอ่ะ ดูในกล้อง ดูดีข้างหน้ายิ่งดูผอม <laughs> ข้างหน้ายิ่งดูผอม หนูดูผอมเลย สวัสดีจ้า พี่ สุกกาย ทุกทุกท่าน สวัสดีค่ะ พี่มณีฉายก็สวัสดีค่ะ คุณสุกกาย ก็เอามาขาย หนูก็เลยอ่ะลองใส่ดู เออ เข้าท่า ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายทุกท่านนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแหง อยู่ดีมีแหง ฮักแพงแบ่งปัน มีสุขทุกทุกท่าน รักกันตลอดไป ดูแลกัน และให้กำลังใจกันนะคะ ของพี่สุกายนี่ ยอดผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วเนาะ ใครยังไม่ได้ติดตามพี่สุกายก็ฝากด้วยนะจ๊ะ เฉพาะเครื่องของหนูนี่ก็สี่เครื่องแล้วเนี่ย ที่หนูเปิดไว้ <laughs> อะไรทั้งนั้น เอาย้ายไปมาย้ายไปอยู่กันตรงโน้นหมด <laughs> อย่างนั้น นี่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟลูกหนู ร้านกาแฟ ขายกาแฟส่วนมากลูกค้าก็จะมาช่วงเย็นๆ เพราะว่าเขา ขายแนวแบบอะไรอะได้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  เอ่อปั่นทุกรสชาติ วัยรุ่นเขาชอบมาซื้อกิน ร้านคาเฟ่คาเฟ่ ดับไฟแมงเยอะ ป้ายไฟในร้าน บรรยากาศหน้าร้าน สวัสดีค่ะ เลี่ยมตาไหมเลี่ยมตาไหม <laughs> เลี่ยมตาไหมคะ สิบเอ็ดไลค์สิบเอ็ดไลค์ ต่างคนมันต่างลบต่างบอกว่าไม่มีใคร